ถึงตรงนี้ manchesterunited พูดได้เต็มปากเลยครับว่าวิกฤต เราเห็นภาพนักเตะเดินคอตกตั้งแต่เกมยังไม่จบกันมากี่ปีแล้วครับ เห็นการเล่นที่ไร้ทิศทาง ไร้ทีมเวิร์กกันมากี่ปีแล้ว มีข่าวว่ามีปัญหาในห้องแต่งตัวกันมากี่รอบแล้ว มีข่าวเตะไล่โค้ชกันมากี่คนแล้ว สุดท้ายเปลี่ยนกุนซือกี่คนแล้วครับ เมื่อไหร่มันจะหยุดลูปนรกนี่ได้สักที สวัสดีทุกคนครับ คุณอยู่กับเฟซอากนิตและนี่คือสตอรี่เข้มๆ ในเกมลูกหนังจากพวกเรา FootballMax ครับ ผลงานการคุมทีมซีซั่นนี้ของเอริกเทนฮากต่างกับซีซั่นก่อนแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าครับ ตอนนั้นอะไรๆมันก็ดีไปหมดแต่ให้พูดแบบนั้นก็ได้ครับ เล่นก็ดูมีทรงแท็กติกแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แต่มันก็ดูชัดเจน ภาษากายของนักเตะในสนามดูสู้ดูมุ่งมั่น โดนนำก่อนก็ยังมั่นใจว่าทีมอาจจะกลับมาได้ แต่สภาพของทีมฤดูกาลนี้เรียกว่าไม่เอาอะไรเลยครับ แท็กติกไม่ชัด เล่นไม่มีทรงนักเตะห่อเหี่ยวนำเขาก่อนก็แพ้ได้ หรือถ้าโดนนำก่อนไม่ต้องสืบเลยครับ ไม่มีทางกลับมาได้แน่นอน มีแต่จะโดนเพิ่ม ภาพสมัยท้ายยุคของมูรินโญ่หรือยุคของโซชามันวนกลับมาฉายซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ มีแววว่าเทนฮากอาจจะโดนปลดได้ในเร็ววันนี้ วันนี้เราก็เลยอยากชวนทุกคนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ อย่างที่เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ของแมนยูมันเหมือนกับเดจาวูแล้วครับ ภาพเก่าๆเริ่มวนกลับมาฉายซ้ำกำลังจะเข้าสู่ลูปปลดโค้ชอีกแล้ว อยากชวนคุยว่าที่เราจะหลุดออกไปจากหนทางนี้เนี่ยได้ยังไง หลังจากที่เซอร์เล็กวางมือครับทีมเข้าสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัว บอร์ดบริหารกุนซือ ทีมงานชุดใหม่เข้ามาทำงานหมดทีมได้เดวิดมอยส์เข้ามาคุมด้วยการเลือกเองของเซอร์เล็ก ตอนนั้นอะไรก็ไม่ลงตัวครับ ด้วยความที่ใหม่กันทั้งหมดการบริหารการซื้อนักเตะทำได้ไม่ดีเลย ขณะที่มอยส์เองก็ไม่ดีพอที่จะคุมทีมครับแผนการเล่นของเขาไม่หลากหลาย แล้วมันก็ไม่ตอบโจทย์สุดท้ายเมื่อทีมไม่สามารถติด top 4 ได้อย่างเป็นทางการเดวิดมอยส์ก็โดนปลดออกจากตำแหน่งตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นครับมาถึงยุคของหลุยส์ฟานกาลเข้ามาคุม นักเตะเข้ามามากมายครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะจำเป็นต้องซื้อครับ เพราะว่าหลายคนที่อยู่กับทีมมานานตั้งแต่ยุคของเฟอร์กี้เนี่ยเริ่มโรยลาแล้ว แต่ว่าจานหลุยแกก็ซื้อใจกองเชียร์ไม่ได้ครับ แฟนบอลตั้งคำถามตลอดว่าไอการไม่ออกมาสั่งการนักเตะของแกเนี่ยมันใช่เหรอ แท็กติกที่ใช้ก็มีแต่ความน่าเบื่อครับ บอลดูไม่สนุกเอาซะเลย นักเตะระดับโลกหลายคนมาอยู่ในทีมแบบไม่มีใจแต่มาเพราะค่าเหนื่อยที่จ่ายแพงๆเท่านั้น ช่วงเวลานั้นฟานกาลพาทีมกลับมาคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ตกรอบแรกอยู่ดี พอซีซั่นถัดมาหลุด top 4 ไปก็โดนปลดในที่สุด มาถึงยุคของมูรินโญ่ครับเขาพาทีมคว้าความสำเร็จได้ครับ เป็นดับเบิลแชมป์ได้แชมป์ยูโรป้ากับแชมป์ลีกครับดึงนักเตะระดับสตาร์มาอยู่กับทีมได้ด้วยบารมีของเขา แม้ว่า อันดับในลีกจะไม่ดีแต่ว่าก็คว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนส์ลีกได้ด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาเป็นยุคที่แฟนบอลเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าทีมน่าจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมได้ทีนี้พอมาซีซั่นถัดมาแม้ว่าจะไม่มีแชมป์ติดมือแต่ก็ยังคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยการจบรองแชมป์ลีกแต่หลายอย่างมันก็เริ่มออกมาไม่ดีแล้วครับเริ่มตะกุกตะกักเริ่มมีแววโดยเฉพาะเรื่องของข่าวปัญหาภายในห้องแต่งตัวหลังบ้านจนเข้าสู่ซีซั่นที่3แท็กติกที่ใช้เนี่ยมันไม่โอเคมานานแล้วสุดท้ายมูรินโญ่ก็โดนปลดในที่สุดนี้มาได้โซชาครับเข้ามาตอนแรกๆก็ดีฮะแบบโอ้โหคนนี้แหละใช่เลยมี DNA มี passion รู้นอกรู้ในสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องให้กับนักเตะพอได้สัญญาถาวรเท่านั้นแหละย่างกับเอาคนละคนมาคุมครับบอลไม่มีทรงผลงานก็ยังถูลู่ถูกังไปได้จนเมื่อมันสุดแล้วจริงๆครับทีมไม่ติด top 4มีข่าวนักเตะเล่นไล่โค้ชเขาก็โดนปลดรับรังนิกเข้ามาแทนอันนี้ไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับเละสุดอะไรสุดจริงๆฮะจนมาถึงยุคของเอริกเทนฮากครับเปิดตัวด้วยซีซั่นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนักเตะเล่นมีทรงใจมันมาครับยิ่งเล่นยิ่งโหดอาจจะมีแผ่วๆบ้างในช่วงบั้นปลายหรือว่าบางนัดแต่ว่ารวมๆแล้วมันก็ออกมาดูโอเคสำหรับกองเชียร์หลายๆคนเพราะว่าทีมกลับมาคว้า trophy ได้มาคว้า top 4 ได้และเฝ้ารอด้วยความหวังครับว่าฤดูกาลต่อไปมันจะออกมาดีกว่านี้พัฒนาได้มากกว่านี้แต่ผลที่เห็นครับมันคือกลับมาเข้า loop อีกแล้วครับเล่นกันไม่มีทรงนักเตะพลังใจไม่มีเดินคอตกเล่นมีข่าวว่ามีปัญหาภายในมีแววว่าจะเอา top 4 มาไม่ได้นี่ยังไม่ต้องพูดถึงตอนจบก็เห็นปลายทางแล้วครับมันเข้า loop นรกอีกแล้วเสียงวิงวอนออกมาเหมือนกันครับว่าพอเถอะพอได้แล้ววน loop นรกแบบนี้มาหลายรอบแล้วเมื่อไหร่จะหลุดจากวงกรรมวงเวียนนี้สักทีเปลี่ยนโค้ชปุ๊บฟอร์มดีคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกได้บอร์ดบริหารสนับสนุนเล่นมีทรงพอผ่านไปซีซั่นหนึ่งบอร์ดก็ไม่หนุนเหมือนเดิมทีมก็ไปตามยถากรรมเหมือนเดิมเล่นกันแย่เหมือนเดิมถ้าประคองตัวได้ก็แล้วไปถ้าประคองตัวไม่ได้ก็เน่าหนอนหลุด top 4ไปนักเตะเริ่มออกอาการก็ปลดโค้ชตั้งคนใหม่มาแล้วก็เข้า loop นี้อีกสุดท้ายทีมมันก็ย่ำอยู่กับที่ไม่ได้เดินหน้าไปไหนสักทีปัญหาที่เกิดขึ้นของ manchesterunited ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องผูกพันเกี่ยวพันกันมาเป็นทอดๆครับไม่มีตรงไหนของทีมที่ไม่มีปัญหาเลยดังนั้นการจะแก้มันก็ต้องแก้กันทุกจุดแต่ว่าจะต้องวางแผนแก้ในแบบยั่งยืนด้วยระยะต้นจะแก้อะไรระยะกลางจะแก้อะไรระยะยาวจะแก้อะไรก็ต้องวางแผนให้ชัดครับจะทำทีมแบบไม่มีทิศไม่มีทางเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วแล้วอะไรครับที่มันจะมากำหนดทิศทางให้กับสโมสรผมยกตัวอย่างแบบนี้ครับว่าในระยะสั้นเนี่ยเราต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะปลดหรือว่าจะให้โอกาสเทนฮากทำทีมจนจบฤดูกาลแล้วค่อยว่ากันประเมินว่าเอาให้จบและตัดสินใจไปเลยครับว่าจะเอาแบบไหนกันแน่ถ้าปลดจะเอาใครมาคุมแทนวางให้ชัดครับเอาให้ชัวร์ครับว่าจะทำอะไรเพื่อรักษาระดับของทีมเอาไว้ไม่ให้มันแย่ไปมากกว่านี้เพื่อเป็นการปะผุเฉพาะหน้าเอาตัวรอดไปก่อนนี่พอมาในระยะกลางครับถึงเวลาต้องมากำหนดทิศทางทีมคนที่มีหน้าที่แล้วก็เป็นคนกำหนดในเรื่องนี้เนี่ยต้องเป็นผอ.กีฬาครับผอ.กีฬาของทีมต้องมีศักยภาพ มากกว่าที่เป็นอยู่ครับเลือกคนที่มีวิธีการทำงานมีแนวทางที่ชัดเจนและเป็นคนที่เข้าใจฟุตบอลอย่างถ่องแท้แล้วให้วางแนวทางรอเลยครับว่าอยากได้ทีมแบบไหนเข้ามาหาคนที่เหมาะสมกับแนวทางนั้นเข้ามาครับเป้าหมายคืออะไรวางให้ชัดครับให้ทุกคนเห็นเป้าหมายในอนาคตร่วมกันนักเตะที่จะเสริมเข้ามามีการปรึกษาร่วมกันกับโค้ชครับเพื่อให้เหมาะสมกับแนวทางของทีม DNA ของทีมและมีใจเล่นกับทีมมากที่สุดต้องเป็นการทำงานร่วมกันครับเพื่อไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนชี้ขาดตัดสินได้ส่วนในระยะยาวครับวางระบบโครงสร้างที่ถูกต้องฮะปรับปรุงสโมสรในทุกส่วนครับโดยเฉพาะระบบข้อมูลหรือว่า Big Data ในโลกยุคใหม่ใครครอง Big Data ได้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงครับยกตัวอย่างเล่นๆครับว่าถ้าเรามีงบโฆษณาสินค้าอยู่จำนวนหนึ่งก้อนหนึ่งถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยเราก็จะเอาไปจ่ายให้กับเอเจนซี่โฆษณาเพื่อทำป้ายทำอะไรต่างๆโฆษณาให้คนเห็นสินค้าเราให้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเรามี Big Data มีข้อมูลในมือครับเราก็จะรู้ว่าใครเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราใครที่มีโอกาสซื้อของเราเยอะเราก็จะเอาเงินไปยิงโฆษณาแบบเฉพาะกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพมากกว่าได้ครับอาจจะไม่ต้องใช้งบเยอะด้วยซ้ำครับคนเห็นไม่มากเท่าการโฆษณาแบบหว่านแบบแรกแต่คนที่เห็นมีโอกาสจะซื้อของเรามากที่สุดมันก็ทำให้เราขายของได้ดีกว่ามีประสิทธิภาพมีประโยชน์มากกว่านี่คือประโยชน์ของข้อมูลครับทีนี้ในระดับของฟุตบอลยกตัวอย่างทีมเล็กๆอย่างไบรตันครับที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้มากขนาดนี้เพราะเจ้าของเขามีบริษัททำข้อมูลครับทำทีมให้มีแนวทางชัดเจนหาโค้ชที่เข้ากับแนวทางของทีมนักเตะที่เข้ากับแนวทางและเงินทุนของทีมตอบโจทย์โค้ชการเข้ามาของโรเบโต เดแชบี้ล่าสุดในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันถึงสารต่อสิ่งที่แซมพอตเตอร์ทิ้งเอาไว้ได้อย่างลงตัวครับหรือว่าจะเป็นอาร์เซนอลครับที่ได้ผอ.กีฬาที่เหมาะสมกับทีมอย่างเอดูเข้ามาเขารู้จักทีมอยู่แล้วครับด้วยการเป็นอดีตนักเตะเข้าใจสิ่งที่ทีมเป็นมี DNA ของทีมอยู่แล้วก็เดินหน้าไปตามแนวทางนั้นครับมีฐานข้อมูลที่แน่นเวลาเสริมทัพดึงนักเตะเข้ามาเนี่ยมันก็ถูกจุดนักเตะอย่างโอเดกาดที่แทบจะไม่มีใครเหลียวมองแล้วนะครับหมดชื่อไปแล้วเขาก็เอาเข้ามาแล้วก็สามารถอยู่ในระบบของทีมได้จนผลงานออกมาดูดีเฉิดฉายอย่างที่เห็นแล้วเขาก็เป็นอีกคนนึงครับที่เชื่อมั่นว่าอาร์เตต้าเนี่ยคือคนที่ใช่แม้ว่าจะไม่เข้าตาแฟนบอลในระยะแรกผลงานไม่ดีเลยสำหรับอาร์เตต้าแต่สำหรับการบริหารแล้วนี่มันยังอยู่ในเส้นทางเขายังเห็นอยู่ว่าสิ่งที่อาร์เตต้าทำมันยังเป็นไปตามแนวทางที่เขากำหนดไว้ทีนี้ก็ค่อยๆเติมจุดที่ขาดไปจนในที่สุดอาร์เซนอลก็ลงตัวและยิ่งเห็นชัดๆครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีชิกิเบกิริสไตน์ครับเข้ามาเป็นคนวางรากฐานตั้งแต่ยุคแรกๆของทีมเลยครับไม่ใช่แค่ดึงนักเตะเก่งๆด้วยเงินเข้ามาอย่างเดียวเห็นได้ว่านักเตะที่เขาดึงเข้ามาเนี่ยน้อยมากที่จะเล่นไม่ได้นะค แถมบางคนเนี่ยเป็นนักเตะที่นอกสายตาสื่อด้วยซ้ำใครก็ไม่รู้ซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเก่งได้แบบเหลือเชื่อและได้มาในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเป็นไปได้ทำไมแมนซิตี้ซื้อนักเตะถูกได้ครับขณะที่แมนยูไปคุยกับใครก็โดนโกงตลอดนี่เลยครับความสำคัญของข้อมูลและตัวผู้อำนวยการกีฬานอกจากนี้ครับแมนซิตี้ก็มีการวางแนวทางโครงสร้างอะไรต่างๆที่ถูกต้องมาตลอดจนกระทั่งได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอย่างเป๊ปเข้ามาครับทั้งระบบเยาวชนจนไปถึงวิธีการเล่นและทัศนคตินักเตะครับตอนนี้เป๊ปกับชิกิที่เป็นคนคุ้นเคยกันก็ทำงานเข้าขากันอย่างลงตัวครับสิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดไม่มีกว่าจะตั้งผอ.กีฬาอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ขึ้นมาได้เนี่ยต้องรอถึงช่วงที่โซชามาคุมผ่านหลังยุคเฟอร์กี้มากี่ปีแล้วครับกว่าจะเริ่มวางทีมงานข้อมูลหาไปแล้วครับฟุตบอลในยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมจะทำเรื่องทุกอย่างเหมือนสมัยเซอร์เล็กมันไม่ได้แล้วครับจะเหมาหน้าที่ทั้งหมดแบบนั้นเนี่ยงานมันจะหนักเกินไปหรือไม่มันก็จะทำให้กุนซือเนี่ยมีอำนาจมากเกินความจำเป็นซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ฟุตบอลยุคนี้เป็นครับทุกทีมที่เป็นทีมใหญ่ในยุโรปเนี่ยต่างทำแบบนี้กันหมดแล้วครับแล้วแมนยูไนเต็ดที่ทำช้ากว่าชาวบ้านมันจะตามเขาทันได้ยังไงครับยิ่งถ้ายังไม่เริ่มในตอนนี้ยังใช้แค่คนประสบการณ์น้อยอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ที่วันนี้ทำหน้าที่แค่วิ่งเต้นซื้อนักเตะมาให้เทนฮากเนี่ยโดยที่เขาก็ยังวิ่งแบบไร้ทิศทางอยู่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีได้ครับนี่ยังต้องรวมถึงการบริหารการพัฒนาศูนย์ฝึกการเติมเงินเข้าไปที่เป็นงบสโมสรเข้ามาบ้างครับทีมที่ได้กำไรตลอดทุกฤดูกาลอย่างแมนยูไนเต็ดดันมีปัญหาเรื่อง financial fair play มันเป็นไปได้ยังไงครับการบริหารมันย่ำแย่ฮะการไม่สนใจทีมเป็นไปแบบไร้ทิศไร้ทางแบบนี้เนี่ยจนถึงขั้นที่กุนซือที่ทำงานอยู่ยังบอกว่าทีมจะไม่เล่นเหมือนทีมเก่าที่ตัวเองเคยคุมอย่างอาแจกจนแฟนบอลก็ได้ยินก็คิ้วขมวดกันเป็นแถวฮะงบประมาณก็มีจำกัดครับจนต้องไปยืมนักเตะหรือเซ็นฟรีซะเป็นส่วนใหญ่นักเตะก็ไม่ใช่ตัวเลือก top ครับแฟรงกี้เดยองก็ซื้อไม่ได้เดแคนไรส์ก็ซื้อไม่ได้แฮร์รี่เคนก็ซื้อไม่ได้แบนจาแมงปาวาก็ซื้อไม่ได้และอีกหลายคนครับที่ทีมซื้อไม่ได้ด้วยหลายๆเหตุผลจูงใจนักเตะไม่ได้บ้างอย่างแฟรงกี้เดยองเนี่ยหรือไม่มีเงินซื้อ100 ล้านเดแคนไรส์เนี่ยไม่มีเงินซื้อทั้งที่ทำกำไรทุกปีที่พูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเทนฮากที่เป็นคนคุมทีมไม่ผิดนะครับคือแม้ว่าปัญหามันจะมาจากฝ่ายบริหารซะส่วนใหญ่เนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขาครับในฐานะผู้จัดการทีมที่ต้องบริหารจัดการทรัพยากรให้ได้เมื่อมีทรัพยากรแค่นี้คุณซื้อเดแคนไรส์ไม่ได้ก็เลยไปเอาเมสันเมาส์ซึ่งเขามั่นใจว่ามันตอบโจทย์แต่สุดท้ายเลือกมาแล้วมันไม่ตอบหรือคุณขุดศักยภาพนักเตะออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นความผิดของเขานะครับจัดการการจัดตัวลงเล่นการวางระบบการให้นักเตะเล่นกันยังไงการบริหารบุคลากรทำยังไงให้นักเตะมีใจจะเล่นมีภาษากายที่ถูกต้องในสนามมันเป็นหน้าที่ของเขาครับแต่เขาก็ทำได้ไม่ดีด้วยการแก้ปัญหาเนี่ยจะแก้ที่จุดจุดหนึ่งแล้วพอไม่ได้ครับจะมาปลดกุนซือเอาคนใหม่มาทำแล้วซื้อนักเตะใหม่ๆเข้ามาแบบนี้มันก็ไม่จบครับมันต้องบูรณาการกันครับทำงานร่วมกันเจ้าของทีมต้องใส่ใจกับทีมมากกว่านี้เปลี่ยนแปลงกันในทุกภาคส่วนครับไม่งั้นมันก็คงหลุดจากลูปปลดโค้ชของแมนยูไนเต็ดที่วนเวียนกันนับ10 ปีนี้ไม่ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ พูดคุยคอมเมนต์บอกเรากันหน่อยครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวฟุตบอลจากพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราในทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ของ FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอล สวัสดีครับ